มีแฟนคลับแคบช็อตกระซิบกระเซิ
เอ
อ๋อ
บ
อ๋อเลี้ยงปิดกล้องเห
อ
เออ
รอ
อ๋อเลี้ยงปิดกล้องเลี้ยงปิดกล้องอ่าของละครของพี่เขาครับ
มันเป็นน่ารักน่ารัก
เออ
ผมอืม
ยังไงมึง moment มันเป็นอะไรยังไงถึงว่าไปเออขนาดนั้นคะเออ
ไปรับหรือว่าไงคะหลายคนแซว
ก็เหมือนเห็นเอ่อเลี้ยงเลี้ยงปิดกล้องเนอะมันก็จะมีกินเลี้ยงกันตามภาษานะครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
เออแล้วเหมือนเผอิญว่าพี่พี่คนรถของของพีเอฟในในในวันนั้นเนี่ยเหมือนเขาติดธุระอะไรสักอย่างเราเราก็เลยรู้สึกว่าเออก็ไปไปไปเฝ้าพี่เขาหน่อยก็ดีเราจะได้ไปรับแล้วก็ส่งพี่เขา
ว้าย เออ เออก็
ครับ
ทราบว่าวันนั้นคือเรามีงานอยู่
ยังต้องไปเฝ้า
ใช่อะไรนะฮะ
แล้วมีงานก่อนอยู่แล้ว
ก็ก็มีครับแต่ว่าคืองานเลี้ยงปิดกล้องมันค่อนข้างดึกเนาะเราก็เลยรู้สึกมันก็ไม่ได้อะไรไม่ได้มีกระทบอะไรครับ
อืม อืมอืมอืม
วันนั้นแบบรีบไปคุมเลยไหมคะ
ก็ปกติครับ <laughs> คือก็ไม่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 ได้รีบอะไรมากครับหมายถึงว่าก็เหมือนเราก็อยากให้พี่เขา
เออ จนทำไม อืม
enjoy ไปเราไม่ได้คิดจะไปแบบ
อืม
เขาเรียกไงนะไม่ได้ไปเฝ้าแบบ
อืม
อืมกลับนะกลับนะอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเราก็แค่ไปนั่งดูความเรียบร้อยเฉยๆว่าโอเคมันทุกอย่างโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ย
เออ เรียกว่าไปสังเกตการณ์
ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออ
ตอนนั้นหลายคนอยากรู้ว่ากระซิบอะไรกันคะ
ก็ตามที่ทุกคนอ่านปากเลยครับถูกถูกเป๊ะเป๊ะทุกพยางค์
เออ เออเออ
ใช่ถูกเป๊ะทุกพยางค์กับเออผมแบบถามว่าจะกลับกี่โมงอะพี่เขาบอกว่าเออกลับกี่โมงก็ได้แล้วเสียงมันดังผมก็อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะ อืมเออ มันก็เลยมีความใกล้ชิดเป็นพิเศษนะคะ
ใช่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 
เออ
คือจริงๆไม่ค่อยได้เห็น moment แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับผมผมก็ไม่ค่อยได้เจอ
อืมอืม
moment แบบนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ
เออเอ้ยจริงๆอะแบบอ่ะ
คน คนแซวเยอะไหมเอ่ยคนแซวเยอะไหม
<laughs> ในโซเชียลเยอะครับแต่ในแต่ในตัวตัวอย่างเงี้ยไม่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 ค่อยเท่าไหร่ครับผมครับครับใช่ใช่
อืม จริงๆพี่เป็นคนไปไปเฝ้าไปไปหาที่กองละครบ่อยป่ะคะหรือว่า
อ๋อไม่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 ครับก็มี คือเราไม่ได้อยากทำให้รู้สึกว่าแบบไปทำให้กองกองเกรงหรือว่าอะไรเราก็ตามตามนั้นแหละครับตามแล้วแล้วแต่โอกาส
ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วแต่โอกาส
อืม
แน่แน่นอนครับแน่นอนครับมีมีมีบ้างมีบ้าง
เออเออเออ
แบ่งเวลาไงงานหนูก็เยอะ
เราเอาที่เราสะดวกว่างเลยครับเราที่สะดวกว่างเลยแล้วก็เอาเท่าคือเราก็ไม่ได้อยากไปแบบเขาเรียกอะไรเอ่อไปไปไปเกินเลยอะไรหน้าหน้าที่เราเพราะจริงๆพี่เขาก็มีพี่คนรถของเขาอยู่แล้วเพราะเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ถ้าวันไหนเกิดพี่คนรถเขาติดธุระอะไรพิเศษก็
อืม อืม
ค่ะ
ก็บอกเราได้อะไรเงี้ยครับอืม
อืมอืม
ค่ะหยุดยาวอย่างสงกรานต์จะมีแบบ plan พาน้องปีใหม่หรืออะไรไปแบบเที่ยวกันหน่อยไหมคะ
อืม
อู้ยังไม่มี plan เลยครับยังไม่มี plan เลยใช่ใช่จริงๆปกติเวลาสงกรานต์แล้วผมจะไปเที่ยวกับที่บ้านมากกว่าครับใช่ใช่
อืม
ค่ะแต่ว่าล่าสุดเดี๋ยวพี่แอฟเขาจะต้องเป็นเทวีสงกรานต์แล้วนะเขาได้บอกไหมที่ไอคอน
เออ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่เขาจะ
เออ
ยังยังยังเอาเหรอฮะ
ต้องเป็นนางสงกรานต์เลยคนแรกเออจะไปเชียร์
อืม
เขาจะเก็บไว้ไปเซอร์ไพรส์ผมเหรอเลย
ไหมนะ
อ๋อเหร
อ้าว
<laughs> ยังยัง
อ
ไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้ได้ได้ยังยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูครับ
เราไม่รู้สึกไปฟังเลยเหรอ ค่ะ
เรารอ
จะจะ
เดี๋ยวรอดู
ชมความสวย
ไปชมจะไปเชียร์ไหมคะ
อ่าวันมันคือวันที่เท่าไหร่นะฮะ
น่าจะเก้าสิบเมษายนเออตอนไม่เก้าหรือไม่เก้าหรือ
วันที่เก้าสิบ
ไม่เก้าก็สิบไม่เก้าก็สิบ
สิบ เก้าสิบสิบเอ็ดประมาณเนี้ยแต่ว่าเปิดประเดิมของ
ช่วงสงกรานต์ช่วงสงกรานต์เออ
ครับถ้าถ้าไม่ติดธุระยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวไปแน่นอนครับ
ไอคอนเลย ค่ะ
เออส่งกำลังใจเนาะ
ครับ ครับผมครับผม
ความสวยของพี่แอฟกับชุดไทยก็คือ
ที่หนึ่งอยู่แล้วครับ
เออ
เออ
ที่หนึ่งในเรื่องของชุดไทยหรือว่าอะไรยังไงคะ
ด้วยแล้วก็ความสวยด้วยครับผม
เออ
ครับผม
เอาล่ะพี่สวัสดีแล้วค่ะ
แล้วเหรอกลับแล้วเหรอเออ
ได้แค่นี้เหรอ ใช่แต่ว่าก็คือน่า
<laughs> โอเค
เออ
รักน่ารัก